มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วไม่ได้แวะทานข้าวซอยสักชาม ก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงใหม่นะครับ แต่เอ แล้วจะทานร้านไหนดีล่ะ หนึ่งในเมนูอาหารที่ใครไปใครมาเชียงใหม่ก็ต้องถามถึงนั่นก็คือข้าวซอยครับ Eat Trip Go วันนี้เราพาทุกคนมาที่ร้านข้าวซอยแม่สาย จังหวัดเชียงใหม่ สถานที่ตั้งเราแชร์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ร้านนี้ถือเป็นหนึ่งในร้านข้าวซอยเด็ด เด่นดัง ร้านแนะนำของเมืองเชียงใหม่ ระดับที่มิชลินไกด์ยังต้องตามมามอบรางวัลให้ ด้วยเอกลักษณ์รสชาติเฉพาะของน้ำซุปข้าวซอยของไทย ที่เคยได้รับการโหวตว่าอร่อยที่สุดในโลกมาแล้ว ร้านข้าวซอยแม่สายเขาก็ปรุงรสน้ำซุปออกมาได้แบบไม่เสียชื่อวงการ เข้มข้น ไม่หวานหรือเค็มจนเกินไป ไม่เลี่ยน อร่อยกลมกล่อมลงตัวแบบสุดซอย ตัวข้าวซอยไก่ให้ไก่เนื้อนุ่มมาเต็มชิ้น ส่วนข้าวซอยเนื้อก็ได้เนื้อวัวที่ไม่เหนียว หอมนุ่ม ฉ่ำน้ำสุดๆ เส้นก็ดีเยี่ยม ทั้งเส้นนุ่มและเส้นกรอบ อร่อยลงตัวแบบเกินคำบรรยายไปเลย ส่วนราคานั้นก็ต้องบอกเลยว่าไม่แพงเลยครับ ข้าวซอยไก่อยู่ที่ ห้าสิบ บาท ข้าวซอยเนื้อก็แค่ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ อิ่มคุ้มครบคุณภาพจริงๆ ร้านข้าวซอยแม่สายเปิดเวลา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นครับ ที่นี่ถึงคนจะหนาแน่นอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้รอนานมากนักนะครับ ที่จอดรถก็พอหาได้ทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินครับ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ